สวัสดีค่ะ วันนี้วนิดา วนิดา Channel พามาดู อุปกรณ์ที่จำเป็นที่ต้องมีติดรถไว้นะคะ ของเครื่องอัดฟาง Massey Ferguson หนึ่งสองแปด ตัดย่นนะคะ ตัดย่นลงมาเท่ากับ เอ็ม เอฟ หนึ่งสองสี่ นะคะ อือฮึโอ้วันวันนี้บรรยากาศก็คือ มืดฟ้ามัวดินนิดนึงนะคะ แต่มันก็ ก็หวังว่าฝนจะตกเนาะอ่ะ มาเข้าเรื่องของเราต่อดีกว่า สิ่งแรกที่จะต้องมีนะคะ ก็คือ น็อต safety นะคะ น็อต safety เนาะ น็อต safety ตัวนี้ต้องมีไว้นะคะ เป็นน็อตดำ เอาไว้นะคะ อันนี้ ต้องมีไว้นะคะ เผื่อว่าเวลาเรากินฟางเยอะๆ หรือว่าเจอฟางชื้นฟางเปียกนะคะ คือกินเข้าไปเยอะเกินไปหรือเกิดการติดขัดนะคะ ตัวฟางไอตัวน็อต safety ตัวนี้มันจะช่วยป้องกันเครื่องอัดฟางของเราได้ดีมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ขาดก่อนนะคะ แล้วก็หยุดการทำงานของเครื่องเนาะ ทำให้เครื่องไม่ได้รับความเสียหายมากไปกว่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือน็อต safety นะคะ อันนี้ตกตัวละเจ็ดบาทนะคะ แต่มันมีหลายยี่ห้อหลายเบอร์นะคะ ก็ขึ้นกับว่าความแข็งความหนาเนาะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นเนาะ เราซื้อมาตัวละเจ็ดบาทกันนะคะ ซื้อมาไว้ ติดรถไว้นะคะ อือฮึ ต่อไปก็ คือกระสวยนะคะ กระสวยนี่เราสั่งมาคู่หนึ่งนะคะ คู่นี้ตกอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะคะ ข้างละ พันหกร้อย วันก่อนเราคุยกับช่างแล้วนะคะ ช่างเงิน ช่างเงินแกบอกว่ากระสวยตัวนี้มันจะมีข้อที่จะต้อง จัดการนิดนึงก็คือปุ่มตรงนี้นะคะ คือปุ่มตรงนี้ นี่ ปุ่มไอ้เนี่ย เพราะว่าปุ่มตัวนี้มันสามารถไปเกี่ยวเชือก เอ่อ โดน เอ่อ อะไรนะ โดนปุ่มเชือก นิดนึงได้นะคะเนี่ย แกเลยบอกให้เจียออกนิดนึงนะคะ ลบมันออก อือฮึ ต่อมาเราก็จะมาดูที่ข้อต่อโซ่นะคะ number หกสิบนะคะ เอส สี่ห้าทับหนึ่งหกสี่สี่ห้า ดี สี่เก้า เนาะ มีแบบเต็มข้อนะคะ อันนี้แบบเต็มข้อ แล้วนี่แบบครึ่งข้อนะ ต้องมีเอาไว้เนาะ เผื่อโซ่มัน เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมาเราจะได้ จัดการเอาไว้ ก็ไปก็เป็นข้อต่อโซ่นะคะ ข้อต่อโซ่เบอร์สองศูนย์ห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นแบบครึ่งข้อ ต้องมีติดไว้นะคะ อันนี้เป็นแบบตัวเต็มข้อของ สองศูนย์ห้าศูนย์ เนาะ อือฮึ อือฮึ ต่อมาเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ ข้อต่อโซ่เบอร์สี่สิบ ตัวนี้แบบครึ่งข้อ อันนี้ก็เหมือนกับข้อต่อโซ่รถ มอเตอร์ไซค์เลยนะเนี่ย อันนี้เป็นแบบครึ่งข้อกันนะคะ ของพวกนี้เป็นจำเป็นของจำเป็นที่จะต้องมีติดรถไว้นะคะ อีกอันนึงก็คือ เชือกเนาะ เท่าที่คุยกับช่างนี่ก็คือเชือกเนี่ย จะต้องมีความ อะไรนะ ไม่เหนียวมาก ไม่นุ่มมากนะคะ คือกลางๆเนาะ เพื่อที่จะ ทำให้การมัด แล้วก็การการตัดเชือกเนี่ยคือได้ดีนะคะ เราลองมาชั่งเชือกตัวนี้นะคะ ว่าจะมีน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ ชั่งดูสิ อึ๊บ โอ้ ตกอยู่ที่สี่กิโลนะคะ ต่อก้อน เขาบอกว่าเชือกตัวนี้ สามารถ มัดได้ถึงสี่ห้าร้อยก้อนนะคะ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยก้อนนะคะ แล้วแต่ความสั้นยาวของ ก้อนฟางที่เราตั้งนะคะ โดยปกติเชือกมัดฟางก็จะมีตั้งแต่เบอร์แปด เก้าสิบนะคะ แล้วแต่ขนาดของปากนกแก้วเนาะ ถ้าเริ่มต้นก็อยู่ที่เบอร์แปดนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝาก เอาไว้ให้ดูกันนะคะ อ๋อ ลืมบอกราคาโซ่ ราคาโซ่นะคะ ถ้าเป็น เอ่อ อันนี้ของอะไร ถ้าเป็น number หกสิบเนี่ย ก็ตกตัวละสามสิบบาทนะคะ สามสิบ ตัวนี้ก็สี่สิบห้า ห้าสิบห้านะคะ อันนี้ก็สี่สิบห้า ห้าสิบห้านะคะ ก็จะอยู่ราคานี้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบยังไงกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ